อ่ะอันนี้ก็
เออ มันต้องมาเอาพงเอาคลิปอีกโอ้แน่นท้องบ่ไหวบ่ไหว
สิบ่
ตอนตอนนี้จักสิเบิดบ่เบิดบุนี่ โอ้แน่นท้องดิ
มีความรู้สึกยังไง
อีหยัง
อิ่มบ่
ฮะ
อิ่มบ่
โอ้ย ฉันไปกิน เออก้อยไปจั่งซั้น คือต้องสิคักกว่านี้อยู่ จั่งใดนี่ก็สิโซยเอาโซยเอาอยู่ ก้อย บ่ต้องต้มก็ได้
ครับตอนนี้หลังจาก
อันนี้อิหยัง พิซซ่า จะเป็นมันซ่าแท้ๆโอ้ยแน่นท้อง ซ่าก็ซ่าโพด ซ่าจนไปบ่เป็นแล้วนี่โอ้อืดแล้วนี่ โอ้ยกินแบบนี้บ่ได้ พุงย้วยเบิด อิหยังพี่มันล่ะ เบิ่งเอากินซะก่อน พยายามทำใจซะก่อน โอ้ยจั่งซี้ละก้อยเนาะ ก้อยก็เลยมาเป็นพิซซ่า
เอ้าหมดแล้วบ่ ว่า คือส่งเมื่อยค่ะเป็นไง
มันแน่นท้อง พี่มานายังมาบีบให้ผมแก้วอีกอยู่
อืม พิซซ่าสองถาดครับพี่น้อง หนึ่งสองตอนนี้เหลือแค่นี้ฮะเหลือแค่นี้ฮะ ตอนนี้ช่างน้ำก็เหนื่อยเลยนะฮะหลังจากกินพิซซ่า บ่นถึงก้อยแล้วตอนนี้ ได้แล้วก็หมดนะครับ โอ้โหสองถาดนะนั่งกินกันสองคน ไม่น่าเชื่อนะฮะ จะหมดนะฮะ กินที่แรกอะสีแซ่บๆนี้เนาะแม่นบ่กินนัวๆแซ่บๆเนาะ มากินไปกินมาได้เป็นไงไหมแม่นบ่
อันนี้เรามันพิซซ่า เขาไม่ให้กินเร็วเขาให้กินช้าๆ เห็นมันซ่ามันก็ซ่าแท้ โอ้กินแน่นเลย บ่ขนาดผมกินข้าวยังแน่น เขากินอย่างนี้อืดทั้งอัด ทั้งอัดหลอกอัดลมโอ้ตายตายตาย
แล้วแล้วก็หมดฮะทุกคน ไม่น่าเชื่อ พิซซ่าสองถาดนะ ตอนนี้ช่างดำก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วตอน
อืม อันนั้นยังมาบีบ บีบให้กินจ่อยอีกโอ้ย
เอ้าตอนแรกๆเห็นว่าคือมอมเอามอมเอาแท้คือว่าโอ้คือว่าคักแท้
มันบ่แม่นหยัง
อืมบัตรถาดสองมากก็เป็นจังซี่
เนาะมันพิซซ่าเนาะ
ถาดแรกคือว่าสงส่งสีแสบๆไปได้ถาดแรกอ่ะ
ทรงเสียบอยู่
อืมบัตรถาดสองเป็นยังไง ฮะ
อืมคนเดียวเห็นเพิ่มผมก็สิยิ้มแต่ไอ้ถาดแรกแล้ว
โอ้
ผมผมว่า ไอ้นี่อย่างมา มาไว้
อืม บัดว่าบ่เคยกิน ไปกินแล้วคือว่าคักอยู่ ที่แรกอ่ะ โอ้นะฮะ
รอบสองมันก็สู้สิ บ่มีหรอก
โอ้นะครับไปแล้วครับคน รอบสอง บ่มาอีกแล้วบ่รอบสองเนี่ย อิ่มคักเนาะ โอ้ก้อยก้อยแซ่บกว่าเนาะ เออก้อยลาบไปให้เนาะต้มให้ ครับนี่คือหลักฐานนะครับบ่แซ่บจังให้หมดครับผมสองถาด
จังซี่ละ กินแล้วก็เว้าไปเด้
เอาหันขางจังซั่นหันหน้ามาเนี่ย
เออ
หันหน้ามาเห็นชัดๆเด้เห็นว่าก็ได้ให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งให้นี่ มีความรู้สึกจังไดบอกพี่น้องเพิ่นฟังแหน่
อย่ามาหาเรื่อง อย่ามาหาเรื่อง
อืม เป็นจังไดซิเด้กินพิซซ่าพิซซ่าเป็นจังไดซิเด้ สิถามความรู้สึกแหน่
ต้องมาถามหรอก ของนอก โอ้ก็ไปอยู่เมืองนอกเลย มันต้องสิอยากมาตั้งแต่มื้อแรกพุ่นละ
โอ้คันไปอยู่เมืองนอกนี่มักนะมันมันคือบ้านเฮาเนาะ
เอ้ยแต่แต่แต่ผมไปอยู่มาเลไปยัง ข้าวมันข้าวมันจะได้
เออ
โอ้นี่เนาะข้าวมัน มันพวกมันมีแต่อิสลาม
อืม
กับมาลายูผมกินของมันมันเนาะ
เออ
ข้าวมันมันเป็นอย่างสีเนาะเป็นสีเหลืองๆนะ
แล้วมื้อนี้ก็ อาหารการกินก็โอ้นะ
โอ้
นะแซ่บคักเนาะ
บ่ work
เอาโห ก้อยแซ่บกว่าบ่เฮ็ดจั่งใด
ตัวเออแรกๆ
เอา เอานี่แหละครับผม มาทดลองมึงครับเพิ่นว่าบ่เคยทดลองพิซซ่านี่พามาลองมึงแล้วเพิ่นว่าโอ้ก้อยแซ่บกว่าเพิ่นว่านะครับ นี่แหละครับช่างน้ำครับอ่ะมาเจอกันมื้อนี้ก็
แซ่บกว่า
อืม
บีบ
อืม
ทีแรกก็
ไปซั่นเฮาก็กลับเพิ่นตัวเรียบร้อยแล้วก็ได้สิไปเที่ยวไสต่อล่ะ
เออ
ไปซั่นเอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับมานาสตอรี่สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับแม่ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ